สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่ ในสวนนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับ สวนที่ผมทำนะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะ เผาหญ้าแล้วนะครับ จะเผาหญ้านะครับ วันนี้ แล้วก็จะไปขุดหญ้าคาแล้วก็จะได้หญ้านะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับดู ของที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะมาทำงานสวนนะครับ เดี๋ยวก็ จะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ ก็รอติดตามนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ สุมไฟดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสุมไฟไว้นะครับ ติดไม่ติดก็ไม่รู้นะครับ สุมไว้ก่อน เดี๋ยว ไปขุดหญ้าคาก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะรดน้ำอีก รดน้ำผักอีกนะครับ เดี๋ยวรดน้ำผักดีกว่า ไม่ได้แล้วครับต้องรดทุกวันนะครับ น้ำผัก นี่ครับมาดูกันนะครับ นี่ครับมะยงชิดนะครับ ปลูกมะยงชิดแล้วก็ ปลูกอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดนี่จะเอาเมล็ดนะครับ มา ฝังไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ นี่ โอเคครับ วันนี้ก็มารดน้ำผักนะครับ ก็ สวนก็เริ่มจะเป็นสวนแล้วนะครับ ก็กำลังจะขยายไปอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวมารดน้ำผักกันดีกว่า โอเคครับก็ กำลังเอาน้ำใส่ต้นมะพร้าวนะครับ ถ้านะครับ ขยาย พื้นที่ปลูกผักออกไปแล้วนะครับ ก็จะใช้ปั๊มใหญ่นะครับ จะใช้ปั๊มใหญ่ ในการ สูบน้ำใส่นะครับ หรือว่าเอามารดน้ำต้น ผักหรือว่าอะไรเนี่ยต้องใช้ปั๊มใหญ่นะครับ เพราะว่า ใช้สายเล็กมันจะช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะปลูกอะไรอีกนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกข่านะครับ ก็จะปลูกขยายไปอีกนะครับ ก็จะกำจัดหญ้าคาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมารดน้ำมะยงชิดก่อนนะครับ เอามาปลูก5ต้นเหลืออยู่2ต้นนะครับ มะ <laughs> ยงชิดนี้ต้นหนึ่งโน่นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ นะครับที่ไม้เสียบๆอยู่นั่นแหละครับ ใช่เลย มาใกล้ๆ นี่ครับ ต้นหนึ่งหน้าต้นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า นี่ยังไม่แห้งนะครับ มะยงชิดยังไม่แห้ง อะโวคาโดนี่แต่ อะโวคาโดจะใช้น้ำธรรมชาตินะครับ เอาน้ำฝนนะครับ เพราะว่าใช้เมล็ดนะครับ ใช้เมล็ด ปลูกนะครับ เดี๋ยวมารดน้ำผักกันดีกว่า อัปเดตสวนผักล่าสุดนะครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดในสวนนะครับ ก็ขอเก็บหญ้าคาก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้พอดีมี คนมาให้ เก็บใบเตยนะครับ เก็บใบเตยก็เลยไปเก็บใบเตยก่อนกางเกงก็ <laughs> นี่ครับเอาดำๆแบบนี้แหละครับแต่ซักนะครับไม่ใช่ว่าไม่ซัก แต่ว่ามันเป็นคราบเป็นอะไรก็ใส่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับใส่แค่ประมาณชั่วโมงกว่า นะครับก็ถอดแล้วไม่ได้ซีเรียสนะครับดำก็ดำนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเก็บหญ้าคาดีกว่านะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยว ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า งานอีกยาวนะครับ ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ปลูกอะไรได้แค่ไหนแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปอัปเดตฝั่งนี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ขอดายหญ้าตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูผักก่อนนะครับ ที่ปลูกไว้แล้ว ก็ ผักพวกนี้นะครับ จะติดรากหมดแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะออกหน่อออกอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน่อข่าแล้วก็ เป็น ตะไคร้นะครับ ที่ พอที่จะมีความหวังนะครับ เพราะว่าดินแบบนี้มัน ยังไงไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยว รอดูอีกสักพักนะครับว่า ดินจะใช้ปลูกอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆก็จะปลูกมะเขืออีกนะครับ เดี๋ยว จะปลูกมะเขือตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นกระหล่ำนะครับ ก็จะปลูกในนี้แหละ โอเค เดี๋ยว มาดูผักกัน มาดู ต้นข่ากันนะครับไอ้ที่มันติดรากแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ผมค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ อะไรมากนะครับ นี่ครับ ตะไคร้ก็ติดรากออกกอแล้วนะครับ ออกหน่อออกกอแล้ว แล้วก็ จะเป็น ทางโน้นนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ กะว่าอีกสักประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็คงจะเสร็จนะครับ ทางนู้น นี่ครับ หญ้าคานี่จะเสร็จตอนไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหญ้าคานี่ผมต้อง <coughs> ขุดขึ้นมา แล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยเก็บ หน่อออกนะครับ ก็เหลือประมาณอีก หญ้าคานี่ไม่ถึงครึ่งนะครับ เหลืออีกไม่ถึงครึ่ง แต่ตรงนี้นะครับ ผมจะขุดออกมานะครับ เพราะว่าผมต้องทำเป็นแปลงผักนะครับ ขุดออกมาทางนี้ ให้มันตรงมาทางนี้นะครับ นี่ ดูผมจะให้ดูรัศมีที่ผมจะทำนะครับ นี่ครับ ผมจะขุดมา ตรงมาตรงนี้นะครับนี่ ขุดตรงมานี่แล้วก็ อาจจะมาถึง ตรงที่ที่ผมยืนอยู่คือตรงนี้นะครับ นี่ ก็อีกไกลพอสมควรนะครับก็ จะเป็นแปลงผักที่ใหญ่พอสมควรนะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับจะได้ผลผลิตดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่เคยปลูกผักแบบนี้นะครับ ผมเพิ่งมา ขยายพื้นที่นะครับเพื่อจะปลูกผักนะครับ แล้วก็ปลูก หลายๆอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่าง ก็มารอดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ โอเค เริ่มมืดแล้วครับเดี๋ยวผมไป ไดหญ้าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไดหญ้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปิดคลิป ที่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคครับโอ้แสง นี่แสงพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็ไม่ ค่อยจะ มีแสงสว่างเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหงื่อดูเหงื่อครับเพิ่งขุดหญ้าคาเสร็จ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสวนผักนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ขยับขยายได้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับก็ จะเป็นคลิปอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นคลิปอัปเดตล่าสุดก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ขยายออกไปได้เยอะพอสมควร เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ขุดไปทางด้านนู้นนะครับ ขุดไปทางด้านนู้น ให้ไปถึงที่ที่ผมต้องการให้มันไปถึงนะครับแล้วก็ ทางฝั่งนี้ก็จะขุดมานะครับ ขุดมาทีละน้อยนะครับก็ไม่ เร่งไม่รีบนะครับก็ พอดีว่าผมต้องใช้ ใบหญ้าคาด้วยนะครับก็ ทำไปทีละน้อยดีกว่านะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเที่ยวคลิปกินคลิปทำสวนนะครับก็ผมจะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ออกทุ่งไร่ทุ่งนาบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะไปหาดูว่า มีรองเท้าใส่ทุ่งนาออกทุ่งนาหรือเปล่านะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บแมงกะชอนนะครับ ตอนที่เขาคาด นาหรือไถนานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะทำคลิป ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังให้การสนับสนุนกันและรับชมหนังขายยาให้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ชื่อช่องผมเปลี่ยนใหม่แล้ว คือว่าเป็นชื่อ ตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับต่อไปนะครับ EP แรกๆนะครับสัก 10 20 30 40 EP แรกอาจจะเป็นคลิปที่ ยังไม่อะไรมากนะครับ แต่คอยดูคลิปต่อๆๆๆไปนะครับ ก็จะมี คลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ อาจจะได้ทำคลิปวันละ 2 คลิป 3 คลิป 4 คลิป ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยัง ให้กำลังใจกันอยู่นะครับ ก็ผมก็จะทำต่อไปนะครับ ไม่ว่าคนจะดูน้อยดูมาก ดูประมาณไหน ผมก็จะทำนะครับ เพราะว่า ได้ทำไปแล้ว รักที่จะทำแล้วนะครับ ก็ จะทำไปนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่า จะ พิจารณายังไงนะครับ ก็ อยากสนับสนุนก็ขอบคุณนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนับสนุนให้ผมได้ทำคลิปมีรายได้ โอเค คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม